เฮ้ยมาได้ใส่ทั้งตะกร้าเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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 ใส่ถุงยางเอาใส่ถุงน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางไว้วางไว้ อะเออวางไว้ปะเอออ่ะหยิบใส่เลยเออรอแม่ช้า ไอ้อันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้พาน้องดาวทำบุญใส่บาตรเช่นเคยค่ะ ก่อนทำบุญใส่บาตรทุกครั้งเราต้อง อาบน้ำชำระร่างกายก่อน ไปลุกขึ้น ลุกลุกลุก ลุกว่ะไปอาบน้ำ เออคนอ้วนเนาะลูกกันยาก ลุกขึ้น เออไป
ไหนสาวสวยไม่ไปอาบน้ำใส่บาตรบ่
เดี๋ยวจะจอไปวัดจอ
จอตื่นสายแล้ว
จอไปด้วยกันไหมจอ
อันนี้จอจอขี้เกียจ ดูยืนดูยืนฉี่ด้วย ยืนฉี่วะ
พี่ดาวนอนลง นอนลง เออนอนลง นอนลง โอ้ย เออ ละเล่นจังไดเล่นโอ้แม่กับบ่หอดเนาะ คนกับยายเป็นเบาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ล้างก่อน แม่ล้างก่อนไม่ค่อยกิน โอ้คนกับแย่เป็นเบาแล้วเนาะแม่กับโต๊ะเตี้ย บ้า นิ่งเปี้ย เนี่ย อ่ะลุกขึ้น ลุกลุกลุก โอ้ จะจอขึ้นสวย จะจอก็ต้องไปน้ำไอหรอก
<laughs> จะจอจะจออยากมาใส่บาตรด้วยครับ
อ่ะจับปตะกร้า บนสูง เอานี่เอานี่นี่นี่จับเอานี่ แต่แม่ให้รางวัลก่อน ครับ ไปไป ขอขวดน้ำนี่จะขวด แต่แหล่นแต่แต่แหล่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่แต่แหล่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่แต่แหล่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่
อย่าไปกับพี่ดาว
แต่แหล่นแต่แหล่นแต่แหล่นแต่ อ่านั่งลง อ่านั่งลงรอบพระอาจารย์ลูก นั่งลง เออนั่งลงรอบพระอาจารย์ อาจารย์มายัง มาตั้งไว้ วันนี้เรามาทำบุญใส่บาตรนะคะร่วมกับป้าศรีนอร์เวย์นะคะซึ่งเป็น วันเกิดของท่านตั้งแต่วันศุกร์
ตอนนี้ก็รอนะครับให้แม่ดาวไปเอาโทรศัพท์มาอีกเครื่องนะพอดีเครื่องมัน <laughs> นะครับถ่ายวิดีโอไม่ได้ ตอนนี้ก็ถ่ายได้แล้ว เอาจับตะกร้าดู เจ็บเอาเออเจ็บ เจ็บเอาเออนั่นเจ็บเอาเออนั่นเออนั่นเออนั่นเจ็บเออนั่นยิบเอาเออนั่นเออนั่น เฮ้ยมาได้ใส่ทั้งตะกร้าเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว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 ใส่ถุงยางเอาใส่ถุงน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางไว้วางไว้ อะเออวางไว้ปะเอออ่าหยิบใส่เลยเออรอแม่ช้า ไอ้อันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งลูก อ่าใส่เองเลยเออเจ้ามาใช่ไหม ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้วถ่ายวิดีโอได้แล้วใส่เองเลย
หาปัจจัยยัง
เอาลืมปัจจัยบ่เอาปัจจัยปัจจัยใส่ด้วย อ่าจับเอา เออ
เอานี่
เออ
เออ
อ่า
อ่า
หมุนเลยครับ โอ้หล่นเลยเอาไหมเอาไหม
ดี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 อ่ะ เออ ไป
อ่าโอ้ติดมือ
ติดมือ
โอ้ยเนาะติดมือเนาะ
เปียกอ่ะอะไร
อ่า
ปะปะเออเอานั่งรับพรก่อนบัดนี้
เออ นางรับพร มันรับนอนรับพรเด้
นอนเด้อ อ่าก่อนนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ยานา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานทิอายุวันโนสุขังพะลัง
อ่ากราบลงกราบกราบ
กราบน้ำ
เออกราบกราบกราบ
เออสาธุ
เสียง
เสียง เสียง
เสียง
เออ
เสียงขึ้นหน่อยเถอะ
<laughs> เสียงกล้วย
นะ
<laughs>
เสียงขึ้นหน่อยแท้
เสียง เสียงก่อน
โอ้ลุกลุกยากลุกยาก
โอ้คนอ้วนเนาะ
อ้วนอ้วนขัดปวด
เอออ้วนคักอ้วนคักพูด
อืม
นั่งแมทมันยังไง
อืม
ผมบ้องเลย
เออ
เอานี่คือตะกร้าเข้าบ้านอ่ะ
อ้วนไงไปเรื่อย
อ่ะ โอ้ย
เหมือนถ้าตัวของยังลุกยาก
อ่ะ มาก่อนมามามา
ตรงเลยขับบ้านลง
เดี๋ยวถามแม่ก่อนนั่งลง นั่งลงถามแม่ก่อน นั่งลง นั่งลงถามแม่ก่อน เออเออนั่งลงถามแม่ก่อนลูก นั่งลงดีๆเป็นยัง โอ้ตาย นั่งยาก เออ สาธุสาธุเด้อบุญกุศลที่ลูกหลานได้เฮ็ดในมื้อนี้ที่สุดกุศลให้จะมีงานเป็นคนมีตาสาธุลงรับไปแล้วมารับส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกให้หลานอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เทวดาที่ปกปักสร้างรักษาสร้างทุกเชือกนี่ละเพราะว่าจะเป็นคนเป็นสร้างอยู่ในครอบครัวบริเวณนี้แหละมารับส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกให้หลานเด้อ สาธุ วันนี้นะคะเราก็ทำบุญใส่บาตรนะคะร่วมกับอ่า ป้าศรีนอร์เวย์นะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวย ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะไป